แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง ว่ายังเป็นห่วง ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
เด็กหญิงแก้วใจไหม
หากใครคนนั้น
ไหนอยู่ตรงไหน
ดีจริง
พาไปที่พาไปที่
ฉันก็ดีใจ
พาไปที่ เด็กหญิงแก้วใจอยู่ไหน
อยากให้เธอมีชีวิตสดใส ยิ่งกว่าวัน
แล้วหนูเรียนที่ไหนกันลูก
นี้ จะไม่ถามเธอสักคำ
หนูเรียนที่ตลาด
ว่าเธออยู่กับใคร
หนูมอญป่ะมอญหรือไทย
ไม่ให้เธอลำบากใจ
อ้าว ว่าไงคะ
ที่ต้องเอ่ย
มาตามลูกสาว
อาจจะดูคนอย่างฉัน
ฮะ ไม่ใช่โควิดนะ
เป็นคนที่เมินเฉย
ไหนมาคุยสิ สวัสดีค่ะยัง
แต่ในใจไม่ใช่
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรคะ ไม่สบาย แล้วมันอาการยังไงคะถึงหยุดไปตั้ง2 อาทิตย์แล้วเนี่ย นึกก็หนีกลับพม่าไปแล้ว พรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆมีชุดสวยๆไหมคะ
มือจ้ะ
ชุดสวยๆไปโรงเรียน
ปลาลงไปแล้ว
ไปเจอกันที่โรงเรียนนะ2 โมงแต่งตัวแต่งหน้าไปเลยนะทำให้สวยๆพรุ่งนี้โรงเรียนหนูมีวันเด็กกันหรือเปล่าคะ แล้วหนูเป็นมอญหรือเป็นไทยเนี่ย นี่เป็นอะไรนะ เป็นมอญหนูเป็นอะไรคะ
ค่ะ
คนไทยอะหนูเป็นอะไรคะ เออเลยกลมกลืนไปกับมอญหมดเลยนะคะวิ่งเล่นกันอุตลุดเลยเอาแก้วใจสัญญากับคุณครูนะคะเอาจับมือกัน พรุ่งนี้ต้องไปไหนคะ ไปโรงเรียนนะคะแต่งชุดยังไงคะ แต่งชุดสวยๆนะคะแต่งหน้าไหม แต่งหน้าเพราะพรุ่งนี้เขามีกิจกรรมวันเด็กนะคะจะได้ไปจับของขวัญกันนะคะมาเด็กๆมาถ่ายรูปกันเร็ว นะมาเลยมานะตัวเล็กตัวน้อยมาข้างนี้ ยิ้มหน่อย กดไลค์ มาตามแก้วใจจนสำเร็จภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะคะวันนี้ตามเด็กหญิงแก้วใจไปโรงเรียนนะคะหายไป2 อาทิตย์ค่ะนึกว่าไปกลับพม่านะคะ ไปกลับพม่านะต้องเรียนที่เมืองไทยนะคะ พรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆนะคะ